าแฟเด้นี่ <laughs> ผู้ใดพามากิน ฮะผู้ใดพามาหลานติบ้า
หลาน หลาน
เอาคักๆแล้วเด้อ ชื่อว่าร้านหยังนี่ลูก ร้านอะไร ชื่อร้าน
บ้านเสี่ยวช่าย
เออ เออเดี๋ยวมาแข้งรถนี่
ยังมีไม่เป็นหลังตลาดดอกที่ลามันบ่
หลังแต่ไอ้โรงหนังปิ่นเก่าตัวนี้
นี่นะตลาดที่ละ
แม่น
คนแจ้งอยู่ที่นี่
ร้าน ร้านกาแฟ อยู่แถวโรงหนังปิ่นค่ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งกิมมิคของร้าน
โล
กิมมิค กิมมิคของร้าน
โอ้มันก็อยู่
พาวัยรุ่นมาร้านกาแฟ
ก็จะได้เป็นได้มาเนาะ
พาวัยรุ่นพาวัยรุ่นมากินกาแฟ
ไม่กินกินหรอก
อาว่าแหน่พ่อใหญ่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ยูทูบเบอร์ อะไรบูบูว่าบ้าบูบูว่า
บ่แม่น
เขาเรียกอะไรนะ บูบู บูว่าเขาเป็นบูว่า
เขาเอิ้นแม่เป็น YouTube YouTube คือ
นี่มีน้ำแข็งด้วย
ไม่ใช่มันไอ้นั่น
ไดฟุกุ
อันนั้น
ต้นไม้ ก็มีมันเลย
ร้านกาแฟค่ะพี่น้อง
สุดยอดเลยตายไป
อยู่แถวโรงหนังปิ่นเก่าค่ะ
แจ้ง
แถวโรงหนังปิ่นเก่า
มันจะโบโอ้ยนี่เนี่ยมันจะโบ
ฮะ
นี่
อยู่เลยแบบ
อิหยังเกาะ
มันจะโบเลยแบบ
ขอนแก่นโบอยู่หมออยู่อยู่นี่ติขอนแก่นโบเออนี่ตะกี้เคยมา
นี่แล้วแจ้ง
เขาเคยมา
มันอะไร
ยิ่งขอนแก่นโบเคยโบลิ่งอะ
ก็เลย
เออจะไม่เป็นเห็นป่านคือจากพันพันพันหมู
อืม
โอ้ยบริการเลยแล้วต้องอุ้มอุ้มหลานพานมันมาส่ง ตลาด เอาตามแล้ว
ตลาดออจิระ
ที่ว่า
มานำตาอู้อันนี้เมนู เดี๋ยวเอาเมนู เมนูนี่ค่ะ แนะนำแนะนำ หนุ่มกินอะไรลูก อืม
ชาเขียวน้ำมะพร้าว
อันนี้เอาเหมือนกันกับน้องแพทเหรอ
อ่า
อ่า
แต่แม่ต้องยก
ก็ต้องกินไม่นะไม่ต้องบอกแบบ
เออ
นี่หรอ
อีหยังบ่ได้กินก็ได้กินยามลูกมานี่ล่ะพี่น้องยังกล้ากิน
มามาข้ามเป็นเป็น มัน
มีเงินจะว่าไปซื้อ
จนน้อง
มีเงินแต่สั่งกินบ่เป็นเด้
ว่า
เพราะบ่รู้แนวสิสั่ง
แม่หอมแม่ เขา
เขาบ่ใช้หลอดค่ะ
ละ
เพราะว่าหนุ่มบอกว่าประหยัดพลังงานลดขยะ ไม่เคยเห็นหนุ่มใช้หลอดเลย อืม เดี๋ยวเสเบิ่งหน้าตามันนะพี่น้อง
ก็แสบไปเลยไป ไปไปนุ่มๆ บอกลูกน้องมันมันมัน
มันเป็นคนพูดว่างมันถึง
ก็ต้องเขย่าไหมลูก
เก่งมากจนเป็นห่วง
แม่ไม่
เรายกเลยใช่ไหม
แต่แต่ว่า ใช่ต้องยกแม่ต้องปิดดีๆปิดปาก
อ๋อเหรอแล้วมัน
ต้องต้องยกให้ได้น้ำมะพร้าวด้วย
อ๋อเหรอน้ำมะพร้าวอยู่ข้างล่างเนาะ
แต่ถ้ายากแม่ก็ใช้หลอด
<laughs> เอาหลอดเอาหลอดให้แม่หน่อย กาแฟกลับมามามา
น้อยถึงทาง
แต่ว่าครีมนี้มันก็อร่อย
น้ำข้าว เมื่อถึงเยอะเลย
มีแต่
ไปน้ำผ่านหน้าไปไม่ตาม
กินแล้วก็สิไปสารคามต่อค่ะ
คนยาเบาหวานที่
ค่ะอย่าไปกินยานั่นเด้อ อย่าไปกินยาต้มเด้อโดนด่านี่ไปหาหมอ นี่นี่คนเฮ็ดมาอินดี้
ว่าไม่ควรหรอ
<laughs> เอิ้น ร้านกาแฟ อินดี้
เวลา
อินดี้มาก
ถ้ากินส้ม
ช่องแม่หมก JO1 Official ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ โอ้ตะกี้แถวนี้มันเป็นโรงหนังปินอันนี้ขอนแก่นโบย่ายังจำได้ไหม ย่าอายุ ยายเคยมาอยู่ติยายขอนแก่นโบ เคยผ่านซื่อๆคือจำได้ ยายอายุจักปีแล้วนี่ แปดสิบเท่าใดแล้ว ฮะ กินโลดหลานพากิน สร้างกินบ่เป็นเลย บ้านเสี่ยวชาย ร้านกาแฟละเสี่ยวชายซื้อ บ้านเสี่ยวชายแปลว่าอะไรเนาะร้านกาแฟ อืม ดูวิธีการทำ
ก็เลยว่าจะมีไปทำ มันก็จะมันจริงมาก
อันนี้อุปกรณ์
เล็กดีเลยแต่ว่า
ยังยังเมาไปใส่ก็บ่ได้
อันนี้ละของมากพี่น้องชอบเลยนี่
แต่ว่าน้ำดอก ไปใส่ก็บ่ได้แล้วเนี่ย น้ำข้าวเก่ง
อันนี้กิมมิคของร้านค่ะ
น้ำข้าวเก่งเขาว่า
เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องย่านมันมาเป็น
อ่ารู้เลย อ่าเป็น